สวัสดีค่ะ
อะไรกูเปิด สวัสดีครับ สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่แมวที่แรกของประเทศไทย
ที่แรกเลยเหรอ
ใช่คิดเองอาดูพาไปดูว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง
เออ
แต่ว่าวันนี้ก็แมสสวยมากนะครับแมสจาก
ของอะไร ศรีวิไลค่ะ
ใครสนใจนะครับ สามารถสั่ง
มึงขายเก่งมาก
ที่นี่คือ The Fairy Door นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามันมีบรรยากาศแบบไหนคาเฟ่แมว เข้ามาในร้านนะครับ ก็จะมีนี่มีถุงเท้าแจกฟรีนะใครอยากเลือกลายไหนอ๋ออุ๊ยแล้วก็มีนี่ด้วยปลอดภัยเนี่ยล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ใครใส่เสื้อดำใหม่ก็มีนี้ด้วยนะทุกคน มีนี้ด้วยอ่ะไปนั่งเก้าอี้ก่อน โอ้โหกูชอบมึงจริงๆว่ะมาถึงก็ขึ้นกระโดดมาเลยอ่ะรับแขกจริงๆอีเมลจับได้ไหมเนี่ย
จับได้อยู่เอื้อทำความสะอาดต้องทำความสะอาดมือก่อนให้เรียบร้อยครั้ง
ต้องทำ อันนี้คือก่อนเข้ามาในร้านใช่ไหม
ใช่ทำความสะอาดมือทุกครั้งก่อนที่จะจับหรือเล่นกับแมวไม่อนุญาตให้อุ้มเพราะว่าเดี๋ยวแมวจะตกใจแต่ตอนนี้แมวจะเข้ากระเป๋าแล้ว <laughs> ห้ามกวนหรือปลุกแมวที่กำลังหลับอยู่ห้ามนำอาหารคนให้แมวเด็ดขาดเพราะว่าทางร้านมีอาหารแมวโดยเฉพาะห้ามให้แมวเลียมือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือพื้นฐานทั่วไป
พื้นฐานทั่วไปที่เราควรระวัง
อืม แล้วเราสามารถแบบแตะเขาอย่างนี้ได้ปะครับ
ได้ค่ะ อุ้มน้องแมวได้นะคะแต่ว่าต้องแจ้งพนักงานให้พนักงานอุ้มส่งให้เพราะว่าน้องบางตัวจะไม่ชอบให้อุ้ม
ตัวไหนโหดที่สุดในร้านครับ
ด็อบบี้ค่ะตัวนั้นสฟิงค์
ตัวไหนเอ่ย อ๋อสฟิงค์เหรอ นี่เลย
แมวแดง
อาบแดดไปอีก โอ้โหตัวนี้เป็นแฟนนะเนี่ยทุกคน เนี่ยอย่างเท่เลยอ่ะไม่มีอะไรไม่มีล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> แล้วตัวไหนคือแบบเชื่องสุดน่ารักสุดในร้านอะไรอย่างเงี้ย
น้องลิซ่า
เฮ้ยตัวนั้นน่ารักมาก นี่ไง ชื่ออะไรนะลิซ่าเหรอ แหมลิซ่า เอ้า <laughs> เวลาที่จะมาเนี่ยคนที่เข้ามาปุ๊บเราต้องทำอะไรบ้างครับอย่างแรก
ก็คือล้างเจลแอลกอฮอล์วัดไข้อะค่ะแล้วก็ใส่ถุงเท้า
แล้วมีแบบบังคับไหมว่าหนึ่งคนต้องสั่งกี่เมนูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูกค้าหนึ่งท่านค่ะสั่งเครื่องดื่มหนึ่งอย่างแล้วก็อาหารหรือขนมอีกหนึ่งอย่าง
อืมใครมาก็สามารถมาสั่งได้แล้วก็มาเล่นกับน้องแมวได้แต่ทุกอย่างมันมีกฎอยู่นะครับทุกคนไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปกอดจะไปจับของเขาเลยก็ไม่ใช่เรื่อง
อ่า
ใช่ไหมปาล์ม
ใช่แต่เขาคือแบบอันนี้มากเขาต้อนรับมากเลยนะ
เออ เอออันนี้กวนตีนกูมากเลยเนี่ยคนเนี้ยอันนี้ชื่ออะไรครับ
น้องโอดินค่ะ
โอดิน
หน้ามันกวนแบบกวนตีนจริงๆ
ดูดิมันดูดิอย่าตบกูนะ <laughs> ดูดิ ใครจะกินบ้างมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาตัวไหนก่อนเอามา
เป็นปืนอุ้ย
อย่าเพิ่งดิเนี่ยสองตัวนี้กินสองรอบแล้วเนี่ยอ่ะอุ้ยตัวนี้น่าบูมาก
อืม
เอาเร็วๆกินไม่กินเนี่ย อุ้ย อุ้ยตัวนั้นดูดิ
อุ้ย
มาดิมา เอ้าน่ะเห็นไหมมึงจะได้แดกได้ยังไงอะยังไงสิอดเลยอันนี้อะ
ไปแล้ว
มึงหายใจออกไหมเนี่ย
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่น้อง
อ่ะ อุ้ยอะไร
ไปดีกว่าอิ่มแล้วหมดแล้ว
ดูดิกูไม่มีค่าแล้ว
ไปแล้ว
เหมือนชีวิตกูเลยชีวิตเรา
ไปสั่งอาหารกันดีกว่าอาหารคน
เดี๋ยวมาดูข้างในว่าเมนูเขาเป็นยังไงนะครับนี่ เมนูก็มีเยอะแยะนะครับแต่บอกว่าตอนกลางคืนนะครับที่นี่ปกติแล้วนะถ้าเป็นช่วงแบบที่ไม่ช่วงโควิดนะครับร้านเขาจะตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นบาร์เป็นค็อกเทลด้วยนะครับนี่จะมีตามนี้เลยตอนคืนก็สามารถเล่นกับน้องแมวแล้วก็จิบไวน์จิบแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ไปด้วยได้นะครับทุกคนบรรยากาศดีมาก นี่ทุกคนบรรยากาศดีมาก
กลางคืนน่าจะชิล
เนาะ
ถ้าปลดล็อกโควิดแล้วมีบุฟเฟ่ต์เบียร์นะคะ
นะ น่าเห็นไหมถ้าปลดล็อกโควิดแล้วมีบุฟเฟ่เบียร์ด้วยบุฟเฟ่เท่าไหร่ครับผม
หัวละ329 บาทไม่จำกัดเวลา
ละ
เอาละ
ปลดเมื่อไหร่ดี
เอาละ เอาละ
<laughs> มาตูหันแบบว่าเงยขึ้นมาเลยอ่ะ
เออรอเลยอ่ะรอเลยอ่ะรอคอยอ่ะเดี๋ยวรอถ้าปลดล็อกปุ๊บมาเจอกันเลยร้านนี้
เข้ามาเลยเพื่อน เข้าตรงไหน
เปิดปุ๊บแล้วมันก็มองโทษนะคะไม่ให้หมาเข้าค่ะ acting เลยนะ
โทษนะคะไม่ให้หมาเข้านะคะนี่เนี่ย ก็เด็กงงอ่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยยูโร
เอา
เซอร์ไพรส์มา
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เอา เฮ้ย เฮ้ยเขามาให้หมาเข้าเอาให้คนเข้าอันนี้คนหมดเขามาให้หมาอีกมึงเข้า
ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เอกมัยค่ะ
อ่ะเข้าไปข้างใน
เข้าไปเลย
แต่เขาไม่ให้หมาเข้านะย้ำอีกทีหนึ่ง
เป็นมนุษย์เป็นคน
อ่ะมึงคานแบบบล็อกบล็อกบล็อกดิ
แต่เดทนะวันนี้ใส่เดทอะ
อุ้ยอุ้ย เดทนี่คือตายเหรอเลยอีกแล้ว
เล่นเล่นนะ
โอเดท
คนที่มีมารยาทหรือการทำงานของคนทั่วไปเนี่ยจริงๆควรมี
มึงยังมาไม่ตรงเลยมันนัดกูบ่ายโมง
กูตรงเวลากูมาถึงก่อนมึงปาล์มมารอกูตั้งแต่
มึงก็มาไม่ตรงเวลา
11:30 น.
ก็มึงไปขับวินแล้วมึงมาวินมอไซค์อ่ะ
เออใช่
กล้ามาด่าเสื้อวินกู
อุ้ย
มึงมาที่เอามา
เนี่ยเห็นไหมมันบูลลี่คนอื่น
มึงขับวินมอไซค์มาไง
มึงถ่ายแต่หัวจรดเท้ากูเลยนะ
เออ เอาเพเอาเอา
อ่ะถ่ายอ่ะถ่าย
อ่ะ ไอ้กันกู เดี๋ยว
อ่ะดู ทุกคนครับ ดูนะครับอันนี้ที่คนบูลลี่ก็ว่าเหมือนวินมอเตอร์ไซค์แล้วดูตั้งแต่หัวจรดตีน
น่ารักตาย น่ารักตาย ซื้อจากแบรนด์ปามา
ดูดิ
ถึงทาร้านนี้นมเข้าอะไรน่ารักตาย
ดูดิ ดูดิสภาพอะ
กูไม่ได้แต่ว่ามึงมาไวกูแค่พูดว่ามึงมาไวเพราะว่ามึงไปขับวินมาก็เลยมาไว ก็ดีแล้วดิเขาเจ๋งเขาเท่อะ
ตอนนี้กูสั่งอาหาร signature ที่อร่อยอร่อยมาให้
เดี๋ยวก่อนกูยังไม่รู้ว่ากูอ่ะไม่ได้ดูข้อมูลมาก่อนคือร้านอาหารหรือว่า
พวกมึงทานแล้ว เป็นร้านคาเฟ่เป็นคาเฟ่แมว
น้ำ คืออะไรมีอะไรที่เด็กกินได้ไหม
ใครที่ชอบแมว สามารถมาได้เลยแต่
อย่าบอกนะให้กระฟูกินแมวอ่ะ
ใช่ใช่
ก็บอกคาเฟ่แมวก็ต้องกินแมว
ถูกต้องอุ้ยฉลาด เหมือนฝุ่นเลย เอาไม่หอมเลย
เดี๋ยวกูจ่ายของหลานเอง ของกูจ่ายของหลานเอง ไปยูโดมาสั่งของพี่อะไร เร็วๆพี่เลี้ยงเร็วเด็กๆขอบคุณยังที่เขาเอามาบนรถอะว่าไงพูดว่ายูโด เลี้ยงไม่ไหวแล้วเลี้ยงไม่ไหวแล้วเอาหนึ่งถึงอ่ะ
เอาจริงนะเพิ่งเห็นหน้าเอื้อที่ไปไม่เป็นตอนเนี้ย
มึงมาถ่ายตรงนี้ เพราะว่าหลานบอกว่าเอาเนี่ยอันหนึ่งคือทั้งเล่มอ่ะ
อันนี้ด้วย
คิดอยู่ช็อกโกแลตเหรออ่ะ
อันนี้ด้วย
175 บวก150ได้
ฝุ่นเหมือนตื่นเต้นไม่เคยมาเอาจริงๆ
เออไม่เคยมาเลยที่อย่างนี้หรอกมันหรูมันเท่อะ
เออมันเท่ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกอยู่ตรงที่ไหนนะวะ
เออมัน เอกมัย
สุขุมวิท47เมื่อกี้อ่านป้ายอยู่
เออ
ที่นี่อยู่ที่ตึกอะไร
มันเป็น community mall เรนฮิลชั้น
เอออยู่ชั้น 3มาแล
3 ชั้น3 สุขุมวิท้
ว
โอ้โหสีสันน่ากินนะจ๊ะ
ว้าว
มะนาวโซด
มะนาวโซดา
มันเหมือนแบบอยู่ในวันเดอร์แลนด์นี่ไงมันเหมือนอยู่วันเดอร์แลนด์
ใครจะกินมะนาวโซดา ใช่มีชุดด้วยนะมีชุดเช่าด้วย
มีชุดด้วย เปลี่ยนชุดไหม
ไม่ต้องเหมือนแล้วเหมือนคนใช้แล้วชุดนี้
ก่อน
อันนี้เป็นมะนาวโซดานะครับ ลิ้นจี่โซดา
อันนี้สตรอเบอรี่โซดา
สตรอเบอรี่โซดา
ไม่ใช่น้ำแดง
น้ำแดง
เออน้ำแดงน้ำแดง
จริงๆ อืม เออ สปาเกตตี้แบบดีอ่ะ
เหรอ
อืม
แบบดีเลยใช่ไหม
แบบดีจริงๆอย่างเงี้ยดี
เออพาสต้าสีดำเลยเนาะ
สปาเกต สปาเกตตี้อ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้
เออเออเจ้าแม่นักกินเจ้าแม่นักกิน
อืม น้ำตัวซอสครีมอะ sour cream เขาจะไม่เยอะ มันจะเป็นข้นๆอย่างนี้แหละ
มาชิมนะครับอันนี้เป็นคาโบนาร่านะครับ
อืม น่ากินอ่ะ อืมอร่อย ชอบมากอ่ะ
นี่นะครับ
มึงเอานี่อย่างนี้นึง อ่ะดูอ่ะดู
อีป่านชอบแน่กูพูดเลย เนี่ย อร่อยครีมดี นี่
ให้พี่แบบชิมนิดนึง
น่ากินมาก
อันนี้ ไว้แล้วก็กินอันนี้
<laughs> โคน
เอ อล้อเล่น
อย่าเอานิสัยที่บ้านมาใช้
โจ๊กโจ๊กโจ๊กมึงตลกตลก ไม่ของจริงไม่ทอด อืม
นาตาลี
ตอแหล
อันนี้ขนาดนี้นี่เขาก็ดีนะไม่ใช่โบเบเบ้นะ
อืม
บางที่อ่ะเป็นพวกคาเฟ่แบบ สัตว์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เน้นอาหารแบบ เอาไปก่อนแบบพวก
เออเน้น
นักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาแต่บางทีอ่ะบางที่ที่เนี่ยเขาแบบ ทั้งอาหารดีด้วยเครื่องดื่มดี
บรรยากาศ
แล้วก็คือคาเฟ่นู่นนี่นั่นเล่นกับมงกับแมวได้ ตอนนี้เราก็เกลี้ยงกันหมดนะครับทุกคนนี่
ไม่เหลือ
มาตูมเป็นไงบ้างอร่อยไหมครับ จะบอกว่ามาตูมเนี่ยเขาเรียกอะไรขายดีมากในคลิปของเอื้อนะครับลงคลิปที่ไรมีแต่คนเข้ามาจีบตลอด
โอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อันนี้น้องมาตูม IG อะไรครับบอกเขาไปก่อนว่าชื่อ IG อะไร
ขึ้นตรงนี้ไง
โอ้โห <laughs> อีไอดอล ตอนนี้นะครับตอนนี้โอ้โห จะบอกนะครับทุกคนเวลาที่มากับเพื่อนหรือว่าเพื่อนเลี้ยงกับข้าวเพื่อนเลี้ยงอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยชวนมาแค่คนเดียวก็คุณมาคนเดียวนะครับไม่ใช่มากันทั้งครอบครัวเลยอันนี้คือการมากันทั้งครอบครัวของจริงอะทุกคนรู้จริงปะดูดิเอาหลานมา2คนเอาผัวมาด้วย คือแบบ
ก็มึงรักเด็กอ่ะ มึงบอกมึงรักเด็กอ่ะอ๋อไม่ใช่เด็กแบบนี้
รักเด็ก
ไอ้ตัดออกหน้าเนี่ย
ไม่ต้องตัด ใครที่ชอบเอื้อเด็กน้อยนะครับทักมาใน IG ได้เลยนะครับ ทักมาเงียบๆนะทักมาเงียบ
เป็นไงล่ะมันขายทุกอัน
นะครับอย่าลืมนะทักมานะครับใครที่เป็นเก้งรับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยสามารถทักมาตามนี้ได้นะครับย้ำกันอีกทีนึงว่าที่นี่คือที่ไหน
ตัวเล็กๆด้วยนะ เอกมัยอยู่ใน community mall ชื่อว่าเรนฮิล
ชั้น 3 เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่ปาล์ม
ชั้น 3ติดกับฝั่ง BTS
เปิดทุกวันนะช่วงโควิดจะเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง3 ทุ่มแต่ถ้าปลดล็อกแล้วอ่ะจะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนทุกวันไม่มีวันหยุดเลยก็มาได้
มีเขาแบบ มีบาร์เป็นค็อกเท
แล้วเขามี
ใช
ล
่
ดนตรีแจ๊สอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เพราะมีเต้นไหมเต้นแจ๊สมีไหม
มีแจ๊สเราเต้นเป็นให้เต้นเลยป่ะ
อะดิ
มึงอะ
พอละแค่นี้เหนื่อยแล้วนะครับไม่อยากเจอแล้วอยากกลับบ้านไปอยู่กับเมียนะครับตอนนี้ขอ
โอ้ โหเมื่อกี้ยังประกาศหาเด็กอยู่เลยโอ้
บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับใครสนใจก็ลองทักมาหาพี่ฝุ่นได้นะครับแต่พี่ฝุ่นมีแฟนแล้ว
อะไร
พี่ปาล์มใครที่สนใจพี่ปาล์มนะครับตอนนี้ ใครชอบพี่ปาล์มขอเป็นทอมน่ารักเพย์บอยนิดๆได้นะครับแล้วก็เป็นสไตล์แบบไม่มีสะโพกใหญ่นะครับเป็นเล็กๆคือพี่ปาล์มชอบคนแบบนี้นะครับเป็นคนเท่ๆแต่ไม่มีสะโพกไปผ่าพี่ปาล์มไม่ค่อยชอบนะครับตัวเล็กๆหน่อยตัวสูงก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลยใครสนใจพี่ปาล์มก็ทักมาใน
โอ้ไฟผายทำไมอะ
IG นี้เลยครับ
ทำไมต้องบอกสะโพกไฟผายอะ
แล้วก็อีกคนนึงฝากไปด้วยนะครับคนนี้ครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอย่าลืมมากันนะครับต้องมานะครับที่นี่ครับ อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมมาที่นี่นะครับรับรองว่าบรรยากาศดีอาหารดี The Fairy Door ครับบ๊ายบายครับ ยังไม่จบนะครับทุกคนวันนี้เอื้อมีอะไรมานำเสนอทุกคนนะครับนี่เลยครับนี่อ่ะทุกคนดูทุกคนต้องเคยเห็นบ่อยๆอยู่แล้วนี่ Vida Collagen Q10 เนี่ยนะครับตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของทุกคนเลยนะครับช่วยให้ผิวใสแล้วก็ผิวนุ่มขึ้นนะครับทุกคนผิวเนียน Vida Collagen Q10 เนี่ยมีสารสกัดจากคอลลาเจนไดเปปไทด์สารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสารสกัดเนี่ยจากผลไม้ 14 ชนิดนะครับทานง่ายเป็นเม็ดไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่อ้วนด้วยครับทุกคนพอกินไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเห็นผลเลยนะภายใน 1-2 สัปดาห์เป็นไงเขากล้าเคลมแล้วถ้าไม่ดีจริงเขาไม่กล้าเคลมพูดเลยซองละ 99 บาทมี 12 เม็ดซื้อได้ที่เซเว่นเนี่ยแล้วก็มีบูธแล้วก็วัตสันนะครับทุกคนต้องรู้จักเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วหาเลยนี่ Vida Collagen Q10 ง่ายๆครับทุกคนแล้วนี่เขายังเคลมมาบอกว่า Vida Collagen Q10 ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของวัตสันด้วยรีวิวเยอะมากแล้วก็ทุกคนคือรู้จักแน่ๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย คือต้องเคยกินแล้วแหละ เพราะว่าคอลลาเจนเนี้ยเป็นคอลลาเจนที่ดีนะครับ ทุกคนรีวิวเยอะ มีเขียนรีวิวเยอะมากนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ วีด้าคอลลาเจน Q10 นะครับ ทุกคนมีแบบกล่องนี่แบบกล่องแบบนี้ ในนี้จะเป็นแบบซองนะครับ ใครสนใจเนี่ยตามร้านต่างๆ ร้านสะดวกซื้อง่ายๆ ก็ลองไปหาดูนะครับ เหมาะกับเพศทุกเพศเลยนะครับ ลองทานดูนะครับวีด้าคอลลาเจน Q10 ครับผม